สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชม คลิปความรู้สาระดีๆ การเกิด เพลิงไหม้ในตัวอาคารครับ มาดูความสำคัญของการเปิดปิดประตูภายในอาคารครับ ดูนะครับ มาดูนะครับ เมื่อมีคน เปิดประตูจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในตัวอาคาร สิ่งที่เราเห็นผลลัพธ์ก็คือ ไฟจะกระจายลุกลามไปในทิศทางเดียว กลางเส้นทางแห่งไฟ เห็นไหมครับ อากาศหรือออกซิเจนที่อยู่ภายนอกจะไหลเข้าไปในตัวอาคาร ทำให้ไฟลุกติด ดูต่อไปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อจะมีการ ปิดประตู เพื่อไม่ให้อากาศไหลเข้าไปด้านใน คลิปต่อมา ก็รูปแบบคล้ายๆกันครับ ในเรื่องการเปิดปิดประตูในตัวอาคาร เรามาดูการจำลองการเกิดไฟไหม้ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ โดยไฟกำลังเริ่มที่ จะลุกลาม ขึ้นไปชั้น2ชั้น3ต่อเนื่อง เรามาดูว่าเมื่อ ห้องชั้น3เปิดหน้าต่าง อะไรจะเกิดขึ้น กลุ่มความร้อน ไฟ จะลอยขึ้นไปด้านบน ดูต่อไปนะครับ คลิปนี้ได้ความรู้ดีมากครับ ต่อมาห้องบนชั้น3เปิดประตูอีกหนึ่งบาน เพื่อต้องการจะหนีไฟดูนะครับ ผลที่เกิดขึ้น ไฟจะวิ่ง เข้าไปบนชั้น3ครับดูชั้น2จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูในภาพกราฟิกครับ ความร้อนดูความร้อนนะครับ บริเวณชั้น1ลามขึ้นไปครับ การที่เปิดประตูกับหน้าต่างไว้ ดูความร้อนนะครับ นี่นะครับคลิปความรู้ดีๆสาระดีๆครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับ ขอบคุณครับ